สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Identity V นั่นเอง เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างไม่นานละ เล่นเกมกันบ้างดูซิว่าอัดบันทึกไปด้วยนะมันจะพังขนาดไหนนะ เข้าเกมนี้ แล้วเสียงเกมหายไปไหนเนี่ย แค่เสียงเกมหายเออช่างมันเถอะ คือต้องว่ากันตรงนี้ก่อนนะคะ คือตอนอัดบันทึกเนี่ยเสียงเกมมันหายอ่ะ ฉะนั้นน่ะ คนเล่นก็จะไม่ได้ยินเสียงเกมนะคะอันนี้ ก็จะงงนิดนึงนะเพราะไม่ได้ยินเสียงฮันเลย <laughs> ยังไงก็รับชมเพื่อความสนุกนะคะ อย่าดูความมองของดิฉันเลยนะคะ เธอ ฉันไม่ได้เข้ากิจกรรมมานานแค่ไหนแล้วนะ เธอฉันไม่ได้เข้าเกมนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ อุ้ย โอ้ยแต่ดูจากสภาพแล้วทุกคนเห็นข้างบนนั้นไหม ทุกคนเห็นกระดุมสีแดงข้างบนของดิฉันไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำเป็นไม่เห็นตรงนี้แล้วกันนะคะ ถึงไม่จะอยากได้มันมากก็เถอะนะ ไอ้ตาแรกเราจะเล่นตาบอดเลยเหรอ มันควรเหรอ ตาแรกตาบอด ตาบอดที่ออกเปิกทหารมาเนี่ยนะ เราตาแรกเราควรมา ตาแรกเราควร ตาแรกเราควรเล่นตาบอด skin นี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก เพราะเรามีน้องเป็ดไงล่ะ ใช่แล้ว เพราะเรามีน้องเป็ดยังไงล่ะ น้องเป็ดจะช่วยคุ้มครองเราเอง อย่าคิดเองเออเองสิลูก เอ๊ะ เธอ เมื่อกี้มันเป็ดมันพูดอะไรเลยอ่ะเออแต่ช่างมันเถอะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง โหลดกำลังโหลดนะคะ เอ๊ะได้จูท้ายเกมที่ชิบหาย เพราะดิฉันไม่มีขวา ไม่มีเลย ไม่ได้เอาขวามา เพื่อนด่าตายห่าแล้วเนี่ย เอาอีกนี่ไว้ตรงอื่นได้ไหมเนี่ยตรงนี้ เข้าเกมมาแล้ว โอ้ตาบอดเขาไม่ได้มืดเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ ดีเหมือนกัน ไป skin นี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย skin แก่แก่ skin เก่ามากแล้วเนี่ย ถึงยังไงมันก็น่ารัก โอ้ตรงโน้นก็มีคนปั่นอยู่นี่ ใช่ไหม เอา 93% แล้วโอ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยลูก <gasps> ฝั่งสองแผ่นก็มีคนปั่นอยู่ค่ะ เด็กมันลากมาตรงนี้อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเครื่องที่เพื่อนปั่นกัน Nomad Hunter เขาจะลากกันมาตรงนี้นะคะ และที่ทุกคนจะได้รับชมต่อจากนี้ก็คือจุดเริ่มต้นการตายแบบโง่ๆของตาบอดคนนี้นั่นเอง เชิญรับชมได้เลยค่ะ โอ้โหเด็กที่เจ็บกับตาบอดมึงเลือกตาบอดนี่นะ ไว้ไม่โดน ชิบหายแล้วกูเอาไงดีวะ เฮ้ยอย่า โดนแน่เลยไม่โดนว่ะ ชิบหายแล้วมันปล่อยแมว อย่าเอาน้องแมวมาหาฉันนะ ไม่ทันดอก ปิ้ง ปิ้ง มันปลดล็อก skill แล้วปลดล็อก skill แล้วชี้หายชี้หายแล้วชี้หายโอ้ยว้ายว้ายมันแมวไม่โดน ตายหาโดนได้เลยครั้งนี้ โอ้ยผิดอ่ะ ทุกคนทำเป็นลืมมันไปได้ไหม ไปเนี่ย โอ้ยตายโอ้ยตาย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยตรงนี้มันมีด้วยเหรอ เอาแล้วมึงมาตอนไหนวันนี้กูไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอาไอเด็กมันยังรอดเนาะ สองมานะมีเพื่อนปั่นให้อยู่ โอ้ยเครื่องเตียงแล้วนี่ได้ เฮ้ยแต่หนูไม่มีขวานน่ะชิบหายแล้วไงเดี๋ยวมึง ไฟวิวเหลือ12 วิ แต่เครื่องเตรียมแล้วนะ เครื่องเตรียมแต่มึงไม่มีขวาไงดอก เฮ้ยแต่ คนที่ไม่มีขวา แต่ฉันน่ะไม่มีขวายังไงล่ะไม่มีขวายังไงล่ะไม่ มีขวา ขอโทษนะ ถึงวันตายของฉันแล้วสินะ ไม่ต้องบ่นมากค่ะรีบๆตายค่ะอีเวง นี่ไงมึงเพื่อน โอ้นี่แหละค่ะสภาพของคนไม่มีขวาก็จะตายห่าอย่างนี้โดยไม่ โอเค เพราะฉะนั้นจะมาเป็นวิญญาณให้เพื่อนต่อไป ก็ไม่ได้คอกันหรอกแต่ก็นะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะที่นี่หรือเปล่าไม่มี โธ่เด็กตายนะเกไก่จิกเด็กตายมันปากโกหกที่ตรงนั้นยังไง ถ้าหนูไม่รีบออกหนูจะตายนะโอ้ชิบหายกูรู้ชะตากรรมแล้ว <laughs> ลาก่อนนะไหมสุดท้ายกูก็แพ้สินะ มีคนกดใจนะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ตายได้ก็จะ มึงคือ มึง กูกลับไปเล่น RV ได้ไหม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูกันจนจบอะนะ และพิมพ์ขอตัวลาไปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย